ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคุณวันนี้คือ มีเสื้อมาใหม่ค่ะ จริงๆก็ไม่ใหม่นะคะ ต้องบอกว่า เสื้อรุ่นนี้นะคะ คือมันมา ตอนช่วงหลังสงกรานต์ค่ะ หลังสงกรานต์พอดีเลยค่ะ ช่วงนั้นคือเสื้อลายดอกที่ร้านเราเนี่ยคือขายดีมากๆ เราก็สั่งมาสั่งมา แล้วมันก็มาหลังสงกรานต์ค่ะคุณ ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังย้ายร้านด้วยก็เลยไม่ได้หยิบเอามานำเสนอให้กับคุณแล้วก็ผ่านเลยไป แต่พอวันนี้มาเห็นในตู้ เฮ้ยเสื้อรุ่นนี้มันก็ยังสวยอยู่นะคุณ แบบว่าลายเขาก็สวยดูดี ไม่จำเป็นต้องใส่ในช่วงสงกรานต์ ใส่แบบสบายๆชิลๆอยู่บ้านหรือว่าไปนอกบ้าน ก็ได้ใช่ไหม อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ เนี่ย รุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อของยี่ห้อพิงค์ค่ะคุณ ยี่ห้อพิงค์แบรนด์พิงค์เลยค่ะ เป็นผ้าคอตตอนเนื้อดีใส่สบาย เอาจริงๆมีความยืดเหมือนมีความยืดหยุ่นนะในความรู้สึกแต่มันก็ไม่ได้ยืดอะไรมากหรอก รู้สึกว่าใส่แล้วมันนุ่มนิ่มใส่สบายอะค่ะคุณ ลายที่เราได้มาลายนี้นะคะ ก็เป็นลายที่สวยเป็นลายดอกที่สีไม่ฉูดฉาดไม่เวอร์เกินไป ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ เนี่ยสีสวยแล้วคุณดูรายละเอียดตรงนี้เขาจะมีเห็นไหมคะลูกไม้ให้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะเห็นไหมก็เป็นกระดุมหน้านะคะ กระดุมก็แอบมีแบบว่าเพชรนิดนึงไหมเนี่ยวิบวับวิบวับแห่นิดนึงนะคะ เป็นแขน3ส่วนตรงปลายแขนนี้ก็ แต่งด้วยลูกไม้อีกเห็นไหมคะนี่ใส่กับกางเกงได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไปใส่กับกระโปรงก็สวยน่ารักไปอีกแบบนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเป็นปกเชิ้ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์เรารุ่นนี้นะคะ ไซส์เราก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 40 42 44 46 นะคะ ก็อย่างแม่ค้านะคะ เคยใส่ 40 รุ่นนี้ใส่ 42 คือมันจะใส่สบายค่ะ ถ้า 40 มันพอดีตัวเกินไป เราอยากใส่สบายกับกางเกงแบบนี้ก็เลือก 42 นะคะ อาจจะเลือกใหญ่กว่าไซส์ปกติของเรา หรือจะเลือกไซส์เดิมก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะคะ ทีนี้ราคารุ่นนี้นะคะ คุณแม่ค้าก็ลืมราคานะคะ ก็เลยไปเปิดดูลืมจริงๆ ราคารุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 650 เก็บไปทาง 690 ค่ะคุณ ถ้าใครชอบนะคะ ก็แบบว่าทักมาค่ะ ความยาวลืมแจ้งความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ ส่วนอกก็เมื่อกี้แจ้งไปแล้วก็คืออยู่เริ่มตั้งแต่เบอร์ 40 42 44 46 นะคะ ลายนี้มีนอกจากลายนี้ก็จะมีลายเดิมๆที่เราเคยมีค่ะลูกค้า ถ้าคุณชอบคุณก็ เอาไปได้เลยนะคะ นี่ลายนี้หรือจะเป็นลายสตรอเบอรี่แบบนี้อ่ะ ลายนี้ก็มีด้านหลังเขาน่ารักเห็นไหมคะหรือว่าจะเป็นลายแบบนี้จริงๆก็ลายคล้ายๆกันแต่ว่าลายมาใหม่เนี่ยแม่ค้าดูแล้วว่าสีมันไม่ฉูดฉาดเกินไปอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะติดลายเดิมนะคะ ไว้ว่าลายพวกเหล่านี้มีเบอร์อะไรบ้าง แต่ลายเนี้ยมีตั้งแต่ 40 ถึง 46 โอเคนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหากาแฟจิบ ชุดสวยๆชิวๆเพราะว่ารู้สึกว่าใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูสวยอ๋อคิดไปเองหรือเปล่า ค่ะ